คลิปนี้เนี่ยหลังจากที่คุณฟังจบกิฟอยากให้คุณเนี่ยเริ่มใช้ชีวิตที่มันเป็นของคุณได้แล้วใครก็แล้วแต่ที่กำลังมีอารมณ์แบบนี้หรือว่าเพื่อนคนไหนที่คุณอยากให้เขาฟังคลิปนี้กิฟฝากคุณแชร์คลิปนี้ให้กับเขาด้วยนะคะถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณเนี่ยยัง move on ไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่เนี่ยคุณไม่สามารถจะข้ามผ่านความเจ็บปวดหรือว่าความรู้สึกใดๆของคุณเนี่ยที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ได้นะกิฟคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณจะต้องฟังเลยเพราะว่ากิฟบอกไม่ได้เลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยกิฟเจอเหตุการณ์มามากมายแค่ไหนด้วยด้วยส่วนตัวเองแล้วอะกับการที่กิฟเริ่มต้นชีวิตค่อนข้างเร็วเริ่มต้นในธุรกิจค่อนข้างเร็วมันทำให้กิฟเนี่ยเจอกับอะไรต่างๆสถานการณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเร็วเราเราเจอมาแบบหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นความเครียดเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นความเครียดเรื่องคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นความเครียดเรื่องพนักงานความเครียดเรื่องเศรษฐกิจความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นมากมายในชีวิตพอเราได้เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าได้เจอคนมากมายมันทำให้คิดรู้ว่ามันมีคนอีกหลากหลายคนมากค่ะที่ไม่สามารถ move on ได้เพราะว่าเขาข้ามผ่านอารมณ์ความผิดหวังความท้อใจความเครียดแค้นอะไรก็แล้วแต่อันดับแรกสิ่งที่กิฟคิดว่าคุณไม่ควรจะเสียเลยเนี่ยคือเวลาของคุณกับอารมณ์ที่มันแย่ๆเมื่อปี สองพันสิบหก คือกิฟเริ่มต้นธุรกิจของกิฟในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเราไม่เคยได้อยู่ในโลกของการที่มี partner เยอะๆหรือว่ามีทีมงานที่เยอะมากและเราไม่ทันตั้งตัวหรือความเครียดทางธุรกิจต่างๆนานาคือตอนนั้นทุกอย่างมันถาโถมมากกิฟเครียดมากแล้วก็เอาอารมณ์เนี่ยไปใส่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสุขภาพของกิฟมันพังไปกับตาเลยเราแย่มากความแย่เนี่ยกิฟไม่สามารถที่จะเดินด้วยตัวเองได้เราต้องแทบจะคลานออกจากห้องน้ำเพราะว่าผื่นเนี่ยมันขึ้นเต็มตัวแล้วทำให้ขาบวมเราต้องเริ่มทานยาที่มันอันตรายต่อต่อร่างกายของเราเราต้องเริ่มไปพบหมอมากขึ้นเราต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากขึ้นสุดท้ายคือเราอะต้องอยู่บนเตียงที่เราในตอนนั้นคือเราควรจะไปทำงานได้แล้วแต่เราทำงานไม่ได้เราเพราะร่างกายของเรามันแย่มากสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยมันคืออารมณ์มันคือความเครียดที่เราไม่สามารถเอาตัวเองออกไปได้นะตั้งแต่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้ไหมคะว่าในช่วงเวลานั้นนะกิฟเกือบเสียแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองแล้วเวลาที่เราเสียไปกับอารมณ์ตรงนั้นเนี่ย สองถึงสาม ปีด้วยกันมันคือเวลากี่วันในชีวิตของคุณที่คุณต้องเสียไปกับอารมณ์หรือความเครียดที่คุณไม่ควรจะต้องเก็บไว้เพราะเราตัดสินใจว่าเราจะ move on เราตัดสินใจว่ามันเหมือนเรารู้สึกว่าอะไรที่เราถือไว้แล้วมันหนักอะไรเราถือไว้ ทุกครั้งที่คิดถึงมันแล้วมันเครียดตลอด ทุกครั้งที่คิดถึงมันมันทำให้เราเจ็บปวดตลอด สิ่งที่เราจะต้องทำและทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ในณตอนนั้นเลย คือเราต้องปล่อยสิ่งที่ทำให้เราเจ็บ แค่นั้นเลย วันนี้อารมณ์อะไรที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ คือ trigger point หรือจุดอะไรที่เวลาคุณคิดแล้วคุณแค้น เวลาที่คุณคิดแล้วอารมณ์คุณเสีย คุณคิดแล้วคุณทรมาน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจับได้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดคุณจะเป็นแบบนั้น สิ่งที่คุณต้องทำง่ายๆคือปล่อยนะคะ ปล่อยมันจากมือคุณ จากใจคุณ จากสมองคุณ แล้ว เริ่มต้นกับสิ่งที่มันดีกว่า เมื่อไหร่ที่คุณคิดแล้วมันทรมาน ลองทดแทนมัน ใช้กฎของการทดแทน ด้วยสิ่งที่มันมีคุณค่าทางจิตใจ มันอาจจะง่ายๆแม้กระทั่งคุณแค่ วันนี้คุณเครียด คุณหยุดความเครียดในการที่บางคนออกกำลังกายแล้วหายเครียด การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว บางคน move on ไม่ได้ แต่คุณรู้ว่าถ้าเกิดคุณได้ออกกำลังกาย มันจะทำให้คุณสามารถที่จะปลดปล่อยความเครียดของคุณได้ อันนั้นก็เป็นอีกหนทางนึงหรือบางคนอาจจะแค่ได้ทานข้าวกับครอบครัว คุณก็อาจจะแฮปปี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียด มันแค่ต้องเปลี่ยนความเครียดเป็นความสุขใดๆก็ได้ ที่มันทดแทนให้กับคุณในแบบง่ายๆ อย่าเสียเวลากับอารมณ์ที่มันไม่ดี อย่าเสียเวลากับความเครียดที่มันไม่จำเป็นในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นหาให้เจอว่าวันนี้สิ่งที่คุณเครียดคืออะไร อะไรที่ทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันไม่ดีได้ ตรงนั้นคืออะไร หาให้เจอแล้วหาทางออกกับมัน ทดแทนกับมันด้วยสิ่งที่ดีกว่า แล้วคุณจะค่อยๆรู้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มาบอกคุณอัตโนมัติว่าตอนนี้คุณเครียดคุณควรจะไปทำอะไรอย่างอื่น ถ้าเกิดคุณทำมันมากพอ มันจะเป็นอะไรที่ตอบโต้คุณโดยอัตโนมัติ แล้วคุณจะสามารถที่จะจัดการกับความเครียดหรืออารมณ์ของคุณได้ดีขึ้น ข้อสองนะ อันเนี้ยคิดว่ามันโดนใจหลายคนคืออย่าเสียเวลากับคนที่เขาไม่แคร์คุณเลย แค่การออกกล้องถ้าวันเนี้ยคุณ move on ไม่ได้ คุณรู้แหละว่าคุณอยากทำอะไรที่มันดีมากกว่าเดิม อยากทำอะไรที่มันท้าทายมากกว่าเดิม แต่สิ่งที่คุณคิดแล้วมันทำให้คุณไปทำไม่ได้ คือคุณแคร์สายตาคนรอบข้าง คุณแคร์สายตาคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง หรืออาจจะไม่ได้รู้จักคุณเลยก็ได้ หรือคนที่รู้เขารู้จักคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณในทุกๆวันเลยก็ได้ แต่เราเอาใจไปใส่เขาจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ move on ได้ ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองไปทำอะไรในแบบที่เราควรจะต้องทำ เพราะว่าเราเอาใจไปใส่กับคนพวกนั้นเยอะเกินไป คนหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จพูดคำนี้ตลอดคือ nobody cares คือไม่มีใครเขาสนใจเราหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสนใจและดูแลมันมากๆ คือตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง สิ่งที่ตัวเองอยากทำ ลองคิดดูนะวันนี้ถ้าคุณมีสิ่งที่คุณอยากทำและคุณไม่ได้ทำมัน แล้วคุณจะต้องมานั่งโทษตัวเองหรือนั่งบอกตัวเองถ้าวันนั้นฉันทำฉันคงจะประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้ทำเพราะว่าฉันแคร์สายตาคนรู้ว่าจะพูดกับฉันไม่ดียังไงคนนี้ยังมี feedback กับฉันแบบไหนฉันแคร์คนเหล่านั้นมากจนทำให้ฉัน move on ไม่ได้ถ้าวันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันเวลามันผ่านไปสามปีห้าปีสิบปี คุณจะเสียดายมากๆเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเอากลับมาไม่ได้เวลาที่คุณเสียไปมันเอากลับมาไม่ได้แล้วสิ่งที่คุณอยากทำบางทีมันมีจำกัดมันมีเวลาจำกัดสมมุติว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นทำคอนเทนต์ห้าปีที่แล้ววันนี้คุณอาจจะทำประโยชน์ให้กับใครบนโลกใบนี้ได้เยอะจากการฟังคลิปของคุณหรือคุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้ใครบางคนที่เขาเจอปัญหาแบบคุณและเขาออกจากปัญหาได้ด้วยคลิปของคุณคุณจะสร้าง impact ดีๆมากมายถ้าเกิดคุณเริ่มต้นห้าปีที่แล้วเห็นไหมคะว่าเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันไม่ได้ไปรบกวนใครมันไม่ได้ทำให้คุณต้องไปเอาอะไรจากใครมาคุณทำเพราะว่าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะดีต่อใครมากกว่าสองคนทำไปเถอะค่ะและถ้าสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมันเป็นเพราะว่าคุณแคร์สายตาคนอื่นมากอย่าไปแคร์เพราะวันนี้ไม่มีใครแคร์เราหรอกช่วยแคร์ตัวเองให้มากขึ้นแคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากขึ้นแคร์อนาคตของตัวเองให้มากขึ้นแคร์อนาคตของครอบครัวให้มากขึ้นแคร์คนที่เขารักคุณจริงๆแล้วคนที่คุณควรจะรักนั่นก็คือตัวเองก่อนแล้วพอเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งเหล่านี้มันมันตอบแทนเรามามากพอแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณสามารถดูแลครอบครัวของคุณได้ดีขึ้นเพราะคุณมีความสุขจากตัวของคุณความสุขของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆแบ่งปันไปกับคนรอบข้างพอคนรอบข้างได้ความสุขเหล่านั้นมากแล้วมันจะแบ่งปันไปกับคนนอกวงจรของคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าโหวันนี้ใครก็อยากที่จะคุยกับฉันเพราะคุยกับฉันแล้วเขารู้สึกดีขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์คนที่เขาไม่ได้สนใจเราแคร์ตัวเองก่อนดูแลตัวเองให้ดีดูแลความรู้สึกตัวเองให้ดีแล้ว move on ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำข้อสามเป็นสิ่งที่กิฟเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ของกิฟถ้าวันนี้กิฟย้อนเวลากลับไปได้ยี่สิบปีก่อนกิฟจะยอมลงทุนอันดับแรกเลยคือลงทุนกับตัวเองเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้คือการเสียเวลากับอะไรที่เราไม่รู้อะมันแลกมากับความเจ็บปวดในบางทีมันแลกมากับความปวดหัวความเครียดความกังวลเวลาเราลองทำมันอาจจะ work หรือมันอาจจะไม่ work พอมันไม่ work เราเริ่ม fail เราเริ่มเครียดการที่เราต้องพยายามทดลองทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้แล้วเราทำไปเราไม่รู้เลยว่าผลที่มันออกมามันจะบวกหรือลบมันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปเพราะคุณลองคิดดูนะคะว่าในโลกของปัจจุบันอ่ะมันมีคอร์สการทำธุรกิจเนี่ยที่มันตรงกับสไตล์เราอ่ะเยอะแยะมากมายไหนๆเราก็พูดเรื่องคอร์สธุรกิจละถ้าเกิดใครอยากทำธุรกิจแล้วไม่รู้ว่าธุรกิจเนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรที่คุณคุณจะต้องเจอบ้างอะไรที่คุณคุณจะต้องรู้บ้างกินแนะนำนะมินิคอร์สสูตรลับสร้างล้านควรจะเรียนนะคะตอนนี้ราคาโปรดีมากใครสนใจ add ไลน์มาได้นะคะที่ แอท Pattygift แล้วเราจะส่งรายละเอียดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดวันนี้มันมีคอร์สดีๆมากมายที่คนเนี่ยเขาพยายามเขาล้มแล้วลุกแล้วล้มกี่ครั้งลุกกี่ครั้งแล้วแล้วเขาเอาเคล็ดลับเหล่านั้นเนี่ยมาบอกเราและเราสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งที่เขาพลาดเราจะได้บอกตัวเองว่าเราไม่ควรจะพลาดเหมือนเขาเราจะได้ข้าม step นั้นไปเลยคุณลองคิดดูนะว่ามันจะแลกมากับเวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ที่คุณจะประหยัดให้กับชีวิตตัวเองได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ให้เร็วมากขึ้นอีกกี่ปีถ้าเกิดคุณรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้และคุณไม่ต้องเสียเวลาลองเพื่อที่จะหวังว่ามันจะ work หรือไม่ work ต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้นะอะไรที่มันเป็นเป็นความรู้และคุณสามารถที่จะเอามาได้อะคลิปต่างๆฟรีมากมายคือคุณต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณเนี่ยไม่รู้อะไรและอะไรที่คุณอยากจะรู้แล้วโฟกัสกับคอนเทนต์เหล่านั้นพยายามที่จะหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่คุณไม่รู้ต่อมานะคะเริ่มเร็วรู้เร็วลองเร็วเจ็บเร็วอย่าเสียเวลากับความคิดว่าทำไม่ดีทำดีไม่ดีดีไม่ดีให้เวลากับมันเลยโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ที่มานะให้เวลากับมันเลยเช่นวันนี้คุณอยากจะเปิดร้านกาแฟให้เวลากับมันเลยสามสิบวันฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าการเปิดร้านกาแฟเนี่ยมันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงก่อนเริ่มต้นคุณต้องทำอะไรบ้างเริ่มต้นคุณต้องทำอะไรบ้างคือเชื่อว่ามีคนที่เปิดร้านกาแฟแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จมาแชร์คลิปดีๆกับคุณแบบฟรีๆในออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะย้อนกลับไปข้อที่แล้วพยายามที่จะหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ใช้เวลากับมันสามสิบวันในการที่จะทดลองว่าหาความรู้แล้วเริ่มซะหาคำตอบให้กับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราให้เวลากับมันละสามสิบวันตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยคืออะไรต่อมาคือพอคุณรู้แล้วคุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ถ้าเกิดคุณจะไปต่อคุณก็จะรู้แล้วว่าลักษณะหน้าตาที่คุณจะต้องเจอในหนทางข้างหน้าของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ตัดสินใจเริ่มเลยหรือถ้าเกิดคุณไม่ไปต่อทุกอย่างมันก็จะจบภายในสามสิบวันเพราะฉะนั้นจำกัดเวลาให้มันในสิ่งที่เราอยากจะทำและอะไรที่มัน work เริ่มเลยการที่คุณไม่เริ่มเพราะคุณไม่รู้ในสิ่งที่มันทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้คุณอาจจะคิดว่ามันจะ work ไม่ work มันจะดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเราหาคำตอบให้กับมันได้ถ้าเกิดเรารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ทั้งหมดเช่นคนที่ทำแล้วเขาล้มเหลวเนี่ยเขาเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงเราจะเรียนรู้กับความล้มเหลวของเขาได้ยังไงทำยังไงให้ความล้มเหลวของเขามันเป็นครูที่สอนเราให้เราไม่ไปซ้ำรอยเดิมของเขาพยายามถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองหาข้อมูลให้กับตัวเองให้ได้ภายในสามสิบวันและตัดสินใจแล้วทำทันทีถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำเพราะถ้าเกิดคุณทำไปแล้วสิ่งที่คุณจะได้ทำต่อไปคือคุณได้ลองคุณได้ลงสนามจริงแล้วถ้ามันไม่ work เราก็มีเวลาในการที่จะเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะทำให้มัน work ได้คือณวันนี้นะกิ๊บ happy กับตัวเองมากเพราะว่าไอเดียทุกอย่างที่กิ๊บมีในชีวิตเนี่ยกิ๊บแทบจะทำมันได้แล้วทั้งหมดแต่กิ๊บจะใช้ concept นี้กับตัวเองเลยว่าเราจะให้เวลากับไอเดียของเราแค่สามสิบวันหรือไม่อาจจะน้อยกว่านั้นอีกคือเราจะแบ่งเวลาเลยว่าในหนึ่งวันเราจะให้หนึ่งชั่วโมงในการที่จะหาข้อมูลกับ support ไอเดียของเราว่าเราจะทำต่อไม่ทำต่อพอได้ข้อมูลมากพอแล้วกิ๊บจะตัดสินใจเลยว่าไปต่อไม่ไปต่อบางทีข้อมูลมันจะตัดสินใจแทนคุณเลยว่ามันเสี่ยงเกินไปอย่าไปทำเพราะฉะนั้นเราก็จะ move on มีไอเดียใหม่แล้วก็ทำแบบนี้ใหม่แต่ถ้าเกิดมันใช่แล้วทุกอย่างมันขีดถูกหมดสิ่งที่กิ๊บทำคือกิ๊บจะทำทันทีและถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดกิ๊บก็จะถามตัวเองก่อนฉันจะแก้อะไรได้วันนี้ ความผิดพลาดที่ฉันมีอุปสรรคที่ฉันมีใครที่เขามีแบบนี้ใครที่เขาเคยเจอแบบนี้แล้วเขาหาทางออกยังไงกิฟก็จะเอาความรู้ของเขามาประยุกต์ใช้แล้วก็ไปลองกับธุรกิจของเราสุดท้ายอ่ะมันเราก็จะผ่านมันไปได้ถ้าเราไม่ลงไปซะก่อนเราไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนเราพยายามที่จะหาทางออกอยู่สม่ำเสมอเราก็จะไปต่อได้แต่ถ้าเกิดมันไปไม่ได้จริงๆเรารู้ว่าถึงเราไปต่อมันไม่คุ้มกับการที่คุณจะไปต่อคุณก็ตัดสินใจวันนี้เลยว่าฉันพอแล้วอย่างน้อยวันนี้ฉันได้ลองแล้วอย่างน้อยวันนี้ฉันได้เอาไอเดียของฉันที่มันไม่คิดว่าจะ work ฉันได้ลองมันแล้วฉันได้รู้แล้วว่าไอไอเดียเนี้ยมันเป็นยังไงฉันได้สัมผัสมันจริงๆแล้วมันก็คุ้มค่าแล้วกับเวลาที่คุณเสียไปคุณจะรู้สึกกับตัวเองดีขึ้นแล้วทุกอย่างที่คุณทำมันคือประสบการณ์ที่คุณจะไปบอกคนอื่นได้วันนี้คุณลองแล้วมันไม่ work เพราะแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาทำตามทุกข้อที่กิ๊บบอกแล้วคุณจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่มันทำให้การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นในวันทุกวันของเราเนี่ยมันมีคุณค่าเวลาที่เราเสียไปเวลาที่เราใช้ไปในแต่ละวันมันมีคุณค่ามากๆถ้าวันนี้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีคุณค่ากับคนอื่นมันสร้างมูลค่ากับคนอื่นได้คุณจะไม่อยากเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นกิ๊บอยากให้ทุกคนใช้เวลาใช้ชีวิตให้คุ้มอย่าเสียเวลากับแค่ความไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้แล้วกิ๊บอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ